มา สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วเราได้ unbox Moto Razr ไปแล้ว แล้วเราบอกว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ย เราจะไปรับตัวนี้เลย Samsung Galaxy Z Fold สี่ แน่ วันนี้ไปรับมา มีชื่อติดด้วยตรงนี้ คุณฉัตรชัย อันนี้จองไว้ครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เขานัดไปรับ ก็คือวันนี้วันที่สองเอ่อกันยายนนะครับ แล้วเป็นการเสียเวลาเรามาแกะดีกว่า เนาะ เมื่อกี้เราแกะ ที่ร้านไปแล้ว แต่ทีนี้เราจะมาแกะด้วยกันอีกรอบนึง เพราะเมื่อกี้เราต้องเช็คเครื่องเนาะออกมาจากศูนย์ อ่า นะครับ กล่องมีแค่นี้เลย แล้วก็ ตัวเครื่อง ฟึบ มีแค่นี้ ไม่มีอะไรเลย ตัวเครื่อง อันนี้เป็นสีเขียวเหนียวซับ <laughs> ใส่เสื้อเขียวด้วย อ่า วางไว้ก่อนนะครับ จริงตรงนี้ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้เอง มีแค่กล่อง แล้วก็ตรงฝาตรงนี้ มีตา samsung อยู่ เมื่อกี้เห็นพนักงานเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้ แกะตรงนี้ออกมา ฟืบ หมดแล้ว มีแค่นี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้เรายังไม่ได้แกะเลยนะ เมื่อกี้เทสแต่เครื่อง นะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้าง แทน โอเค นี่ โอ้โอ้โอ้ล่วงล่วง หมดแล้ว อันนี้ คู่มือ ควิก มีหลายภาษา แล้วก็ มีสายมาให้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็เข็มจิ้มซิม ฟับ หมดแล้ว มีแค่นี้ ไม่มีอะแดปเตอร์ครับ ไม่มีหูฟัง หมดแล้ว แล้วก็ แล้วก็ตัวเครื่อง วันนี้ที่ซื้อมาก็คือ Galaxy Z Fold สี่ นะครับ แกะ ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีจอข้างนอก แล้วก็จอด้านใน จอด้านนอกน่าจะประมาณ หก หน่อยๆ แน่ๆเลยจำไม่ได้ว่าหกเท่าไหร่ แล้วก็จอด้านใน ประมาณเจ็ดนิ้วได้เป็นแนวทะแยง จำไม่ได้เลย เหมือนแท็บเล็ตเล็กๆ เปิดเครื่องดีกว่า ครับ ข้างหน้าเป็นอะไร Power by Android เหมือนกัน ข้างหลัง เหมือนกัน อ๋อ ไม่เหมือนกันเว้ย ครั้งนี้ไม่ ถ้าเราเปิด ถ้าเราเปิดจอนี้ ข้างหลังจะไม่เห็น จะมันจะปิด โอเค อ่ะ ตัวนี้นะครับ ก็ Z Fold สี่ มันเป็นรุ่นที่สี่แล้วเนาะ ของ Samsung Galaxy Z Fold ซึ่งก่อนหน้านี้โจก็ไม่ได้สน จะบอกว่าไม่ได้สนใจก็ไม่ใช่เนาะ แต่ว่ามันยังรู้สึกว่ามัน มันยังไม่ใช่อ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเครื่องรุ่นก่อนๆนะมันจะหนากว่านี้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างบางนะครับ แต่ว่า เอ่อ เรื่องของรอยพับเนี่ยก็ยัง ยังเห็นอยู่เนาะ แต่ว่าด้วย ด้วยเทคโนโลยีเขามาตั้งสี่รุ่นแล้วอะ ก็คิดว่าน่าจะดีกว่าเดิมมากๆเลยล่ะ แล้วก็ รุ่นนี้เนี่ยจะมีกันน้ำเป็น ไอ พี เอ็กซ์ หก ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หรือ เอ็กซ์ ห้า นี่แหละ ซึ่งก็ กันน้ำได้ระดับหนึ่งเนาะ แต่ไม่น่า ไม่น่าจะสามารถลงน้ำได้อะ แต่ว่าโอเค โดนละอองน้ำละอองฝนอะไรเงี้ยก็น่าจะโอเค น่าจะยังกันอยู่ เนาะ แล้วก็เรื่องของความบางนะครับ ก็ทำได้ดีเลย แต่ว่าเท่าที่รู้ว่าก็คือเวลาพับเนี่ย มันยังตรงเนี้ยมันยังมีช่องเหลืออยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ติดใจอะไรเนาะ รู้สึกว่าเครื่องบางขึ้น แล้วเวลาจับถืออย่างเงี้ย มันรู้สึกว่า เออ มันกระชับมือ นี่เป็นลองแบบหลายรอบมาก ว่าตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่เอา ซึ่ง เออ โอ โอเคอะ แล้วเราก็จับถนัดมือ แล้วก็จริงๆเป็นคนชอบมือถือเล็กๆอยู่แล้วก็โอเค ด้วยขนาดที่กระทัดรัด แล้วก็เราถือมือเดียวได้ ใช้งานมือเดียวได้ นะครับ อ่ะ สเปคคร่าวๆเนาะ เท่าที่จำได้นะ ตัวนี้เป็นชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ตัวใหม่เลยเนาะ ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ปลายปีเนี่ย ก็จะเป็น แปด Plus Gen หนึ่ง เนาะ เป็นของ Snapdragon รุ่นใหม่ล่าสุด ก็คือรุ่นที่แล้วเป็น แปด Gen หนึ่ง อันนี้จุดเด่นของ แปด Plus Gen หนึ่ง ก็น่าจะเป็นเรื่องของ ประหยัดไฟแล้วก็ความแรงแรงขึ้นกว่าตัว Snapdragon แปด Gen หนึ่งอ๋อแล้วก็จอด้านนอกนะครับจำจำจำขนาดที่ แน่นอนไม่ได้เนาะก็คือมีความ กว้างขึ้นกว่า Z Fold สาม เท่าที่รู้ แล้วก็ refresh rate ด้านหน้าก็คือเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็น adaptive อะไรนะ adaptive refresh rate อ่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แหละ เพียงแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยจะเป็น Gorilla Victus นะครับ เท่าที่รู้ แล้วก็ ข้างใน นะครับ ก็จะเป็น refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกัน แล้วก็เป็นอะไรนะ Ultra Thin Glass นะครับ แล้วก็สามารถ พับได้นะครับ แล้วก็ แบ่งหน้าจอเป็น สาม หน้าจอถ้าจะไม่ผิดนะครับ ส่วนกล้องอันเนี้ย แทบจะยกของ เอส ยี่สิบสอง Ultra มาเลย แต่ว่าอาจจะ สู้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทีนี้มันมีกล้อง ด้านนอก เดี๋ยวนะ วิดีโอหน้า ได้ โฟร์ เค หกสิบ ได้ โฟร์ เค สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ Full เอช ดี สามสิบ แล้วก็ เอช ดี สามสิบ นะครับ วิดีโอ กล้องหน้า เซลฟี่ ฮ่า ได้อยู่ ตามสไตล์ Samsung แล้วก็ กล้องด้านในครับ เป็น อันนี้อาจจะมองไม่เห็นเนาะ กล้องด้านในมันเป็นกล้อง under screen อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ซึ่ง เอ่อ ก็ทำได้ดีนะครับ เพราะว่ามองพอเวลาจอขาวอย่างเงี้ย เราก็ไม่เห็นหน้าจอเนาะ มองอย่างนี้ไม่เห็นเลย แต่ว่าเดี๋ยวลองเปิดกล้องนะครับ มันสามารถ เลือกโหมดได้นี่ มันจะมีแบบ ถ่ายแบบที่มันเห็น ข้างเดียว แล้วก็มี รูปพรีวิวตรงนี้ อ่า เป็นแบบนี้ อันนี้แบบเต็มจอ ลองสี ลองกล้องหน้านะครับ เขาบอกว่ากล้องหน้ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่ใต้หน้าจอ สิว่าได้ไหม อ่า ก็ น่าจะมี เอ ไอ ปรับแต่งนะ ดูคมอยู่เหมือนกัน แต่เมื่อกี้ตอนถ่ายมันจะฟุ้งๆอ่ะ เหมือนกับมันมีอะไรบังๆกล้องอยู่ เพราะว่าน่ามันน่าจะมีพิกเซลอยู่ ยังไม่ได้ลองเล่นเลยอ่ะ เราก็ไปยืนลองเล่นๆจับหน้าร้านดู แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออโอเคเว้ย เอาแล้วว่ารุ่นนี้ ก่อนหน้าสามรุ่นไม่เอา สีที่เราเอามาก็คือสีเขียวอะไรนะ Grey Grey Green ก็คือเทาเขียว นะครับ อ่ะ ตัวนี้ สามารถใช้กับ S Pen ได้ แล้วก็มันจะมี เขาเรียกว่าไงนะ S Pen โฟร์ Edition มันจะสามารถเขียนได้เฉพาะรุ่นที่เป็น โฟร์ Edition เท่านั้น ไม่สามารถเอา S Pen ของ รุ่น ที่เป็นของ Note หรือว่าของ S ได้ที่มาเขียนนะ ทำไม่ได้ นะครับ ซึ่งวันนั้นเราไปซื้อมาแล้วนี่เลย ไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย เรา unbox เลย เป็น Standing Cover with pen ก็คือ เคสเอาแกะได้ไหม เป็นเคส standing แล้วก็มี S Pen ให้ด้วย นะครับ แกะเลย อันเนี้ยแกะสดจริงๆ โอเค เดี๋ยวลองเลยเพราะว่าอยาก test อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราอยาก test ปากกา อันนี้น่าจะเป็น X Pen นะครับ อันนี้ซื้อมาไม่ใช่สีเขียว เพราะว่าไปลองยืนยืนเล่นๆอยู่ที่หน้าศูนย์ แล้ว มันมีตัวอย่างเคส สีเขียวแล้วเราก็ลองดูกับเครื่องสีเขียวว่าเรารู้สึกไม่ชอบ เรารู้สึกชอบสีดำมากกว่า อ่ะ มีสองชิ้นนะครับ อันนี้คือชิ้นด้านหลัง ด้านหลัง ทีเนี้ย ตัวเนี้ยมันสามารถถอดได้ ตัวนี้มันจะเป็น standing case อันนี้เราไปลองเล่นมาละ มันก็จะสามารถตั้งเครื่องได้ จะตั้งแนวนอนแนวตั้ง เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราเราลองกัน แล้วก็ตัวนี้สามารถถอดได้ ถอดออกมาได้ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกับตัวนี้ นี่เลย นี่ แล้วก็เสียบมันเข้าไป ฟิบ ตัวนี้ก็จะเป็น S Pen โอ้ แน่นเหมือนกันนะเนี่ย เป็น S Pen ครับ เป็นปากกา อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองดู เอาละ อันนี้ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นกรอบเฉยๆ เพราะว่ามันจะต้อง แสดงหน้าจอ อีกฝั่งหนึ่ง นะ ต้องแกะอันนี้ออก ต้องพับก่อน โอเค อ่ะ ใส่เคสแล้วเป็นแบบนี้ ก็มีปากกาเสียบอยู่ แล้วก็ โอเค อ่ะ ทีนี้ ก็ไม่หนาเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าผิวสัมผัสดี อ่ะ เดี๋ยวลอง ลอง ลอง ลองขาตั้งหน่อย นะ ต้องถอด S Pen ออก อันนี้ขวางเหลือเกิน ขยับหน่อยนะครับ กองเต็มไปหมด อ่ะ อึ๊บ โอเค มีขาตั้ง ได้ได้แข็งแรงอยู่ครับ โอเค แนวนี้ได้ไหม อ่า เอ้ย แนวนี้ดูแข็งแรงกว่า <laughs> โอเคครับ เออ เมื่อกี้ยังไม่ได้ลองของ Samsung อ่ะ มัน ที่เขามีไม่เหมือนคนอื่นก็คือเขามี Flex Mode เขาสามารถนี่ตั้งได้ ตั้งแบบ หลายองศาอันนี้ไม่ได้ ตั้งอย่างนี้ ตั้งอย่างนี้ ตั้งได้หลายองศา อันนี้ไม่ได้ อันนี้หน้าจอเราจะอยู่ข้างล่าง นี่เราสามารถตั้งได้ เห็นไหมเอ่ย โอเค แล้วก็โหมดของเขาอะครับ ก็สามารถ ถ่ายรูปแบบนี้ได้ เอามาตั้งเป็นขาตั้งถ่ายรูป เห็นหน้าเราไหม แบบนี้ครับ แล้วเราก็ ถ่ายรูป เจอไหม แบบนี้ หรือว่าเราจะมาตั้งถ่ายตัวเองก็ได้ โอเค อ่ะ รูปที่ถ่ายเมื่อกี้ เออ สำหรับ S Pen ในด้านไหน นี่ เอา S Pen เราหายไปไหน S Pen เราอยู่นี่ S Pen S Pen นะครับ อันเนี้ยไม่สามารถเขียนที่จอนอกได้ เขาบอกว่าเขียนไม่ได้ ไม่สามารถเขียนได้ แต่ว่าเขียนได้เฉพาะด้านใน Start โอ้ย มีเสียงด้วยอ่ะ <laughs> ได้ยินไหม อันนี้ไม่ไม่ได้ใช้ S Pen มาสักพักแล้ว รุ่นล่าสุดที่เคยใช้ก็คือ Galaxy Tab เอส หก เออ เออ ชอบเอฟเฟกต์เสียงอ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวต้องไปลองใช้ดูก่อนครับว่าจะถนัดไหมเนาะ เพราะว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ไซส์นี้มาได้สักพักละ เสร็จแล้วตัวล่าสุดก็คือแท็บเล็ตที่เคยใช้ก็คือ iPad mini หก เนาะ ไซส์ก็ใกล้ๆกันอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันพกแบบมือถือไม่ได้นะ มันก็ต้องพกออกมาเป็นแท็บเล็ตอันเล็กๆ คราวนี้พอมันพับครึ่งก็จับถนัดมือพกพาสะดวก แต่ก็น้ำหนักก็พอสมควรประมาณ สองร้อยหกสิบแปด นะ ถ้าจำไม่ผิด สองร้อยหกสิบแปด กรัม ก็วันนี้ประมาณนี้ครับ UNBOX ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงลองใช้อาจจะมีรีวิวตามมาว่าหลังหลังจากที่ใช้แล้วเป็นอย่างไร ชอบไหม ถูกจริตไหม มีอะไรที่เป็นข้อสังเกตบ้าง แล้วก็ค่อยมาพูดคุยกันอีกทีนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนกับ Galaxy Z Fold สี่ with S Pen สวัสดีครับ